เอาละค่ะทุกท่านคะตอนนี้ค่ะขอเสียงดังๆให้กับ Engfa Waraha รองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ รองเซนามิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ค่ะผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ
เสียงปรบมือให้กับคุณ Engfa Waraha ด้วยครับ ขอบพระคุณนะครับคุณ Engfa Waraha แล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนในทุกๆท่านด้วยนะครับ
เอาละค่ะท่านต่อมาสำหรับครอบครัวมิสแกรนด์ไทยแลนด์ของเราค่ะขอเสียงดังๆต้อนรับคุณหลินมาหลิงจระอนันต์มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Engfa Waraha MissGrandThailand สองพันยี่สิบสอง รองอันดับหนึ่ง เอาละค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับครอบครัว MissGrandThailand อีกหนึ่งครั้งหน่อยค่ะ โอ้โห งดงามสง่างามนะคะ และทรงคุณค่าทุกๆท่านเลยนะคะคุณติค่ะ
ใช่แล้วนะฮะ สวยไหมฮะ ถ้าสวยปรบมือดังๆให้กำลังใจพวกเธอหน่อยฮะ โอ้โห บุกมายันหัวหินเลยนะครับ อ่ะ แน่นอนเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกับสามสาวครอบครัวมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะฮะสวัสดีเป็นทางการต้อนรับสู่ประจวบคีรีขันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมอยากให้ทั้งสามคนก่อนอื่น พูดคุยทักทายแฟนๆหน่อยได้ไหมฮะ เริ่มจากพี่ฟ้าก่อนเลย
ค่ะก็สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวประจวบหรือว่าหัวหินทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบคุณการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาที่นี่นะคะ ก็หวังว่าจะได้กลับมาในที่นี่อีกทุกๆปีค่ะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
โอเค
ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะต้องบอกว่ารอบก่อนที่น้องอิงฟ้ามาเนี่ยเราจัดการด้านหน้าห้าง น้องอิงฟ้าก็บอกว่าอากาศดีมากๆเลยนะคะ รอบนี้เราจัดกันในฮอลล์นะคะ หวังว่าน้องอิงฟ้าจะประทับใจนะคะ รอบนี้
ประทับใจค่ะ ประทับใจค่ะอลังการมาก
ได้เลย
ค่ะ
ครับผมอ่ะมาที่พี่บิวตี้ครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ทักทายแฟนๆหน่อย
สวัสดีค่ะครูบิวตี้เองนะคะ ค่ะ
ครับผมอ่ะวันนี้ไหนๆคุยกับพี่บิวตี้ก่อนเลยครับ ให้กำลังใจน้องๆหน่อย
ค่ะ
ได้ข่าวว่ามาฝึกซ้อม Walk with Beauty ให้กับน้องๆด้วยวันนี้ให้กำลังใจน้องๆหน่อยฮะ
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าทุกคนขาเมื่อคืนน้องๆนะคะ ซ้อมกันถึงประมาณเกือบตีสองเลยนะคะ ที่เราดู performance กัน เพราะว่าเราต้องการให้ภาพรวมของเวทีวันนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยสนุกแล้วก็ enjoy เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเด็กๆอาจจะเหนื่อยหน่อยครูบิวเลยต้อง boost boost energy น้องๆให้แบบว่าเออตีสองทุกคนยังตื่นอยู่ ดังนั้นแล้ววันนี้นะคะ มงกุฎมีแค่มงเดียวก็จริง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอยากให้น้องๆที่เอ่อไม่ได้ประสบความสำเร็จในวันนี้ ขอให้ได้รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำในวันนี้จงภูมิใจ เพราะวันนี้ perform ของทุกคนทำดีมาก ดีจนถึงขั้นครูบิวบอกว่าโอ๊ยตอนตอนเลือก best performance คือแบบว่าหนักใจมากๆเลย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับสิ่งที่ตัวเองจะทำต่อจากนี้ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการประกวด แล้วก็มีความสุขกับความฝันของตัวเอง อย่าเพิ่งท้อ เชื่อว่าสักวันต้องเป็นวันของหนูค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณพี่บิวตี้ด้วยนะครับคุณปุ๋ยครับด้านนู้นด้านนู้นนี่
ค่ะ โอ้ด้านนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าผู้เรื่องมากๆค่ะคุณหลินมารินชนะอนันต์นะคะต้องบอกว่าเนี่ยไปที่ไหนสร้างตำนานทุกที่ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะต่อให้จะเป็นเรื่องที่เป็นหายนะมากแค่ไหนค่ะจะกลายเป็นคอนเทนต์ทันทีสำหรับผู้หญิงคนนี้ค่ะวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลียพื้นสนามบินก็ทำมาแล้วหรือจะบอกว่าคืนนี้ถ้าหนูไม่มงนะคะหนูจะลงไปดิ้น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 อยากให้น้องหลินนะคะวันนี้พูดประโยคนั้นให้ทุกคนได้ฟังเองเลยดีกว่าค่ะเพราะว่ามันเป็นไวรัลที่ดังมากๆตามช่อง
ยังไงฮะ
TikTok นะคะตามช่อง Facebook ต่างๆเลยค่ะน้องหลิน
จริงๆต้องบอกก่อนว่า เป็นสิ่งที่ไม่ควรเลียนแบบ <laughs> ก็ทุกอย่างเกิดขึ้นตามความธรรมชาติค่ะ แล้วก็เกิดจากการที่หนูชอบเล่นกับแฟนคลับทุกๆคนค่ะ แล้วก็ด้วยตัวหนูเป็นอย่างนี้เองด้วยนะคะ แต่ว่าหลินเชื่อว่าทุกคนอ่ะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ อย่างที่บอกว่า <laughs> อย่า อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่น่าเลียนแบบสักเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็เชื่อว่าน้องๆผู้เข้าประกวดวันนี้นะคะ รวมถึงผู้ที่จะได้รับมงในวันนี้เนี่ย ก็จะสามารถนำความภาคภูมิใจมากับให้ชาวชาวประจวบคีรีขันธ์ได้แน่นอนค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะคุณติค่ะ
โอเค คุณลินครับคำถามนี้อยากให้ฝากผลงานหน่อยได้ไหมฮะไหนๆมาถึงเวทีนี้แล้วฝากผลงานก่อนเลยครับคุณลินครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะมีเรื่องหยดฝนกลิ่นสนิมนะคะ ซึ่งก็ได้ on air วันนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ ก็หลินเล่นกับพี่ฟ้านะคะ วันนี้ก็ออกมาปฏิบัติหน้าที่นะคะ ที่ประจวบคีรีขันธ์ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ สามารถย้อนดูได้นะคะ ที่ช่องไอฉีอีนะคะ แล้วก็ช่องวันสามสิบเอ็ดทุกวันเสาร์ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
มาที่พี่บิวตี้ครับฝากผลงานหน่อยครับ
ก็ฟังขายของ
อ่ะได้เลยฮะขายตรงตรงนี้ได้เลย
ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะบุคลิกภาพดีนะคะไม่ว่าจะเป็นนางงามเลยหรือว่าคนที่ทำธุรกิจอะไรก็ตามนะคะจะเป็นคุณหมอเอ่ยทำเป็นผู้บริหารเอ่ยที่อยากจะมีบุคลิกภาพที่ดีอย่างที่บอกไปว่าคนเรามองกันครั้งแรกเนี่ยเราไม่ได้พูดคุยกันแต่เราจะตัดสินกันด้วยบุคลิกภาพที่ดีเพราะฉะนั้นแล้ว
ครับ อืม อ่า
ทำไมคะพี่ฟ้า แค่หนูโพสอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าทุกท่านนะคะชาวเอ่อพ่อพ่อแม่แม่นะคะชาวประจวบนะคะอยากที่จะบุคลิกภาพดีหุ่นดีหุ่นสวยขอให้นึกถึงครูบิวกับ Walk with Beauty
นี่
<laughs> แล้วก็สามารถติดต่อนะคะได้ทางเดมครูบิวเลยทุกช่องทางนะคะ
ครับ อืม
Facebook ไอ จี TikTok นะคะหรือว่าจะติดต่อผ่าน ทางเพจ Miss Grand Thailand ก็ได้ค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณครูบิวตี้ด้วยนะฮะมาถึงทางด้านพี่ฟ้าครับวันนี้ให้กำลังใจน้องๆแล้วก็ตบท้ายด้วยฝากผลงานหน่อยครับพี่ฟ้าครับ
ได้ค่ะ ก็ เอ่อขอฝากไว้ด้วยละกันนะคะ เหมือนที่น้องหลินได้พูดไปเลยค่ะสำหรับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมนะคะ ก็กำลังที่จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งวันนี้เรา on air อี พี สอง ไปแล้วนะคะ สามารถดูได้ทุกๆวันเสาร์เวลาสามทุ่มทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ หรือว่าอยากดู uncut นะคะ ฉากฟินๆ โดยเฉพาะสาววายห้ามพลาดเลยนะคะสามารถไปโหลดแอปพลิเคชันนะคะ
ครับ
iQIYI ได้เลย ซึ่งจะสามารถรับชมได้ในช่วงเวลา สี่ทุ่มรวมถึงผลงานอื่นๆ โปรเจกต์ต่อๆไปนะคะ มีทั้งแบบว่ารวมหลายๆคู่นะคะของ เอ็ม จี พี นะคะ รวมถึงผลงานเดี่ยวก็จะได้รับชมกันนะคะสำหรับโปรเจกต์ลับต่างๆใน อี พี เอ่อ ในช่วงต้นปีหน้านั่นเองค่ะ
ครับวันนี้ให้กำลังใจสาวงามตัวแทนมิสแกรนด์ประจวบหน่อยได้ไหมฮะอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวเราได้ทราบแล้วครับ
ฝากไว้ด้วยละกันนะ ได้ค่ะ แต่ว่ามีคำถามหนึ่งอยากถามพี่ใหม่มากไม่รู้พี่ใหม่อยู่
ครับผม
อาหรับนี่หนูคนเดียวหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ทั้งงานนี่ <laughs> หนูเดินมาหนูตกใจมากเลยว่า
ครับ
เอ๊ะธีมอาหรับนี่ หนูคนเดียวหรือเปล่า แต่งมาเพื่อพี่น้องชาวหัวหินหรือว่าชาวประจวบโดยเฉพาะเลยนะคะสำหรับลุคนี้ก็คือเป็นครั้งแรกเลยที่ได้แต่งอะไรแบบนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันรวมถึงผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ โอเค ก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะคะ ผู้เข้าประกวดทุกๆท่านเลยนะคะ ที่อยู่ด้านหลังเนาะ ทุกเหมือนที่พี่ฟ้าเคยบอกเลยค่ะ ทุกๆการประกวดแน่นอนว่าผู้ชนะจะมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้ไปต่อนะคะ ใครที่ได้ตำแหน่งในค่ำคืนนี้ไปสำหรับ Miss Grand ประจวบในปีนี้ สุดท้ายแล้วเมื่อได้มงไปแล้วทำหน้าที่ตัวเองให้ดี อย่าหยุดพัฒนาตัวเองนะคะ เพราะว่าในทุกๆปีการแข่งขันยิ่งมากขึ้นมากขึ้นโดยเฉพาะ สี่ ปีที่เราต้องการ ส่วนน้องๆที่ไม่ได้ไปต่อนะคะ สุดท้ายก็คือวันของเรามันอาจจะไม่ใช่วันนี้ หรือจะเป็นวันไหนก็แล้วแต่นะคะ อย่าหยุดพยายามถ้าเรามีความฝัน พยายามใช้ความอดทนความมุ่งมั่นไปให้ถึงอย่างพี่ฟ้าเองเนี่ยกว่าจะอยู่ตรงจุดนี้ได้ก็ผ่านการล้มลุกคลุกคลาน ผ่านการผิดหวังมาแล้วเสมอนะคะ เอ่อรวมถึงน้องๆที่รับชมอยู่ทางไลฟ์สดด้วย ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะ ที่มาหาด้วยขอบคุณแฟนคลับนะคะ ที่ขับรถกันมาที่กรุงเทพนะคะ พรุ่งนี้เรายังมีจะต้องไปเจอกันต่อ สามารถไปเจอกับพี่ฟ้าได้ที่ Miss Grand ที่ฉะเชิงฉะฉะ ฉะเชิงเทราค่ะ ค่ะ ไปเจอเจอกันได้ค่ะ
โอเคครับ เสียงปรบมือให้กับสามสาวครอบครัวมิสแกรนด์ไทยแลนด์ด้วย อยู่ต่อนะฮะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญครับ ครอบครัว พี ดี มิสแกรนด์ประจวบของเราครับ ขึ้นมาร่วมบันทึกภาพกับครอบครัว มิสแกรนด์ไทยแลนด์ของเรานะครับเรียนเชิญนะครับ คุณมิกพงศกรโยธาทิพย์ครับ คุณทิยากิริยาละอายทุกข์ คุณใหม่ปริยะนิ่มน้อย คุณมิมีกันสุดาชนาคีรีครับร่วมบันทึกภาพกับสามสาวงามของเราบนเวทีด้วยนะครับ เรียนเชิญคุณบิวตี้ครับ คุณหลินมาลิน คุณ engfawaraha ยังคงอยู่ต่อบนเวทีนะครับ เรียนเชิญครับ พี ดี ทั้งสี่ท่านนะฮะ ถ่ายภาพบนเวทีด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะขอบพระคุณกำลังใจดีๆนะคะจากคุณ Engfa Waraha นะคะคุณบิวตี้วรัญชนาระดมเล็กนะคะรวมถึงคุณหลินมารินชระอนันต์ด้วยนะคะลำดับนี้ค่ะต้องขออนุญาตเรียนเชิญในส่วนของเอ่อผู้ร่วมสนับสนุนนะคะได้ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันด้านบนเวทีด้วยนะคะ ลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ พี ดี ทั้งสี่ของเราได้ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันนะคะกับครอบครัว MissGrandThailand ค่ะ
ขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับครอบครัว พี ดี มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ของเราด้วยนะครับ อ่ามีของ ของของที่ระลึกนะครับเดี๋ยวเรามีของที่ระลึกส่งมอบให้กับสามสาวงามด้วย อ่าเดี๋ยวเราเจอครอบครัวมิสแกรนด์ไทยแลนด์ยังคงอยู่ต่อฮะเดี๋ยวเรามอบของที่ระลึกครับให้สำหรับสามสาวงามบนเวทีครับโดย พี ดี ของเราครับจะเป็นผู้ให้เกียรติมอบของที่ระลึกนะฮะ โอเคครับขอบพระคุณนะฮะคุณปฏิยะนิ่มน้อยด้วยครับ Ocean Director มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ด้วยครับขอบพระคุณนะครับสาวสาวเราครับคุณบิวตี้คุณหลินมาลีและคุณ engfawaraha ด้วยครับ
เอาละค่ะลำดับนี้นะคะต้องบอกว่าต้องขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านดรมนัสพันธ์จตุพันธ์ค่ะผู้บริหารคลินิกศัลยกรรมความงาม เอส แอล เค Clinic ค่ะได้ให้เกียรตินะคะร่วมบันทึกภาพค่ะร่วมกับสามสาวงามจากครอบครัว Miss Grand Thailand ด้านบนเวทีค่ะขอบพระคุณคุณกวางด้วยนะคะท่านดรมนัสพันธ์จตุพันธ์ค่ะที่อยู่ร่วมกันกับกองประกวด Miss Grand ประจวบคีรีขันธ์ของเราอย่างยาวนานต่อเนื่องถึงสามปีรวมถึงปีหน้าด้วยนะคะวันนี้ค่ะได้ให้เกียรติเรียนเชิญท่านนะคะด้านบนเวทีค่ะเพื่อบันทึกภาพร่วมกันค่ะในส่วนของแขกพิเศษของเราในค่ำคืนนี้ค่ะขอบพระคุณท่านด้วยนะคะท่านดรมนัสพันธ์จตุพันธ์ผู้บริหารคลินิกศัลยกรรมและเสริมความงาม เอส แอล เค Clinic ค่ะ ญาตได้ถ่ายภาพร่วม กันนะคะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญนะคะคุณสุกลินเลาหะบุญญานุกูลค่ะรวมถึงคุณยานิสาเลาหะบุญญานุกูลค่ะกรรมการบริษัท ซี เอ็น ซี วิลล่าแสงอรุณนะคะ ซี เอ็น ซี Group ค่ะได้ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันด้านบนเวทีค่ะขอบพระคุณคุณปราคาฟแล้วก็คุณแคทด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านด้านบนเวทีด้วยนะคะขอบพระคุณท่านดรกวางด้วยนะคะดรมนัสพันธ์จตุพันธ์ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะขออนุญาตเรียกเชิญท่านไว้นะคะให้เตรียมตัวขึ้นด้านบนเวทีค่ะตัวแทนจาก The Secret Garden หัวหินและ The Secret หัวหินค่ะคุณปทุมพรกิจเกินค่ะและคุณมณีรัตน์กิจเกินค่ะขอเรียนเชิญทั้งสองท่านด้านบนเวทีค่ะถ่ายภาพร่วมกับครอบครัวมิสแกรนด์ค่ะ
ครับสามารถขึ้นถ่ายได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามาหลายท่านขึ้นถ่ายซีนเดียวเลยกราบขอบพระคุณนะครับ โอเค
เรียนเชิญคุณมณีรัตน์กิจเกิงด้วยนะคะวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ The Secret Garden หัวหินและ The Secret หัวหินค่ะวันนี้ถ้าเกิดว่าสาวๆยังไม่มีที่พักเรียนเชิญได้เลยนะคะพักกันได้ที่โรงแรมติดชายหาดสวยหรูค่ะ The Secret หัวหินของเราและมีคาเฟ่ด้วยนะคะหวังว่าทั้งสามสาวน่าจะชอบนะคะ เดี๋ยวต่อกันที่ตัวแทนจากบลูพอร์ตหัวหินค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดประกาศแล้วไม่อยู่ขออนุญาตข้ามนะคะขอเรียนเชิญตัวแทนจากบลูพอร์ตหัวหินค่ะได้ให้เกียรติถ่ายภาพด้านบนเวทีด้วยนะคะ ต่อไปค่ะขอเรียนเชิญนะคะคุณวัชรีศรีไทยค่ะผู้บริหารปรางสแควร์มิสแอนด์อีทได้ให้เกียรติถ่ายภาพด้านบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะท่านนิติวงศ์วิชาสวัสดิ์ค่ะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ค่ะได้ให้เกียรติถ่ายภาพด้านบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะท่านดรปราโมทเพชรศาสตร์ค่ะ ตัวแทนจาก วาย อี ซี ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะตัวแทนจากโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินค่ะคุณศศิเพญปิยะ ปิยสุดค่ะผู้อำนวยการฝ่ายพยาบาลโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินค่ะได้ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับครอบครัว MissGrandThailand ด้านบนเวทีค่ะ ต่อกันที่นะคะมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดค่ะคุณเบญจมาศอ่วมสะอาดนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะในส่วนของตัวแทนจากวาดาบายซีนีค่ะ ขอเรียนเชิญคุณปิยานีบุญเฉลียวด้วยนะคะ House of Beauty ค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญคุณปิยานีบุญเฉลียวค่ะตัวแทนจาก House of Beauty ค่ะท่านผู้บริหารของเรานะคะ ขอเรียนเชิญนะคะบริษัทเรือเร็วลงพญาค่ะคุณคุณอารียานัทสิริทัศน์ภากรค่ะผู้จัดการบริหารสาขาบริษัทเรือเร็วลงพญาค่ะ เรียนเชิญตัวแทนจากชมรมจักรยานหัวหินนะคะคุณเข็มพาดาบัวพันพงศ์ค่ะ เรียนเชิญคุณนุชนุสลาและคุณด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะคุณสุภักษรโยงกระโทกค่ะผู้บริหารห้องเสื้อสุภักษรค่ะ เรียนเชิญคุณบังคับด้วยนะคะแล้วก็ท่านดรปราโมทเพชรศาสตร์ค่ะคุณสุกรินทร์เลาหะบุญญานุกูลนะคะผู้บริหาร ซี แอนด์ ซี Group ค่ะได้ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับครอบครัว Miss Grand Thailand ของเราค่ะขอบพระคุณคุณบังคับด้วยนะคะ ขออนุญาตบันทึกภาพร่วมกันค่ะ วันนี้มีสาวๆท่านใดนะคะไปที่ทับสแกก็พักที่ ซี แอนด์ ซี กันได้เลยนะคะ เรียนเชิญตัวแทนจากอมรีด้วยนะคะอมรีหัวหินค่ะคุณพัสรณัฐสัจจมานชัยหรือว่าคุณบันนี่นะคะ รวมถึงค่ะขอเชิญตัวแทนจากโรงแรมรอยัลพาเวเลียนนะคะคุณเอกชัยพันงามค่ะลำดับนี้ค่ะเรียนเชิญคุณนุสลาและคุณค่ะได้ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับครอบครัวแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ เรียบร้อยค่ะขออนุญาตบันทึกภาพนะคะเดี๋ยวเราจะต่อกันที่คุณสุภักษรโยงกระโทกค่ะผู้บริหารห้องเสื้อสุภักษรค่ะขอได้เชิญค่ะตัวแทนจาก คุณภัสสุกิจปานินิตค่ะผู้จัดการทั่วไปบริษัทสามร้อยยอดจำกัดเจ้าของผลิตภัณฑ์ฟรุตจอย co-founder ลองบัสสตูดิโอด้วยนะคะตัวแทนจากอาร์สมิธค่ะขอเรียนเชิญค่ะมงกุฎเรือนคุณชายคุณทศพลขำงิ้วด้วยนะคะขอเรียนเชิญคุณมนต์สุภักษรค่ะได้ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันด้านนี้ค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะตัวแทนจากชมคาเฟ่รีสอร์ทหัวหินค่ะ
ครับมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์เรานะครับให้ความสำคัญกับสปอนเซอร์นะครับเพราะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนี่ในครั้งนี้กราบขอบพระคุณนะครับ
ใช่แล้วค่ะลำดับนี้ขอเรียนเชิญคุณปิยานีบุญเฉลียวค่ะ ซี อี โอ House of Beauty ค่ะเดี๋ยวเราต่อกันที่อมรีหัวหินนะคะสักครู่เดียวค่ะ ขอบพระคุณคุณมนต์สุภศรโยงกระโทกด้วยนะคะขอเรียนเชิญคุณปิยานีบุญเฉลียวค่ะ ซี อี โอ จาก House of Beauty ค่ะคิวต่อไปขอเรียนเชิญนะคะตัวแทนจากอมรีหัวหินค่ะคุณบันนี่ของเรานะคะหรือว่าคุณ พัฒโสรณัฐสัจจมานะชัยค่ะ และคุณบีบีกัสดาชนาคีรีด้วยนะคะ วันนี้พี่บันนี่ได้นำ gift voucher มาเผื่อด้วยใช่ไหมคะ มอบให้น้อง engfa วันนี้ถ้าเกิดมีมาเผื่อนะคะก็สามารถบอกสาวงามของเราจากครอบครัวมิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณคุณปิยานีบุญเฉลียวด้วยนะคะเรียนเชิญคุณตาด้วยนะคะคุณรู้จักพาโชคสุชาติก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นควงเซ็งนะคะบายตาตาค่ะเรียนเชิญน้องบีบีการสุดาชนาคีรีค่ะและก็ตัวแทนจากอมรีหัวหินนะคะคุณพัฒสรณสัจจมานะชัยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบพระคุณนะคะจากอมรีหัวหินด้วยนะคะ อาหารอร่อยนะคะ บรรยากาศก็ดีค่ะ ต่อไปค่ะเรียนเชิญคุณรุชภาโชคสุชาติค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่กวงเซ้งบายตาตานะคะ ขอเรียนเชิญคุณพุทธิยาพันแสงด้วยนะคะ อุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำค่ะ ลำดับนี้ค่ะขอเรียนเชิญตัวแทนจากโรงแรมรอยัลพาวิเลียนค่ะ ได้ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับครอบครัวมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ ขอบพระคุณพี่ตาด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะตัวแทนจากรอยัลพาวิเลียนค่ะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญนะคะ ตัวแทนจากมงกุฎเรือนคุณชายค่ะ ผู้บริหารมงกุฎเรือนคุณชาย คุณโอ๊ตคุณทศพลกล่ำงิ้วค่ะ เอ่อขอขออภัยค่ะ แม่จีพุทธิยาพันแสงค่ะ ตัวแทนจากสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบพระคุณแม่จีด้วยนะคะลำดับนี้ค่ะขอเรียนเชิญคุณโอ๊ตค่ะ คุณทศพลกล่ำงิ้ว ผู้บริหารมงกุฎเรือนคุณชายค่ะ ได้ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับครอบครัว MissGrandThailand ค่ะ เรียนเชิญคุณนภัสสุกิจปานีนิตด้วยนะคะ ผู้จัดการทั่วไปบริษัทสามร้อยยอดจำกัดเจ้าของผลิตภัณฑ์ฟุตจอยโคฟาวเดอร์ลองออนสตูดิโอค่ะ